พี่เลี่ยมทำงานกับอีฟมานานแค่ไหนแล้วนะคะ
พรุ่งนี้ได้ปีหนึ่งครับ
แล้วทำงานกับอีฟเป็นไงบ้างคะ
มีความสุขมากครับ เหมือนกับว่าอยู่เป็นครอบครัวทำงานมาเยอะไม่เคยได้โบนัสเลยครับ
จริงเหรอ
ที่นี้เป็นที่แรก
จริงเหรอ
ครับผม
พี่เลี่ยมคิดว่าจะได้โบนัสไหม
ที่แรกก็ หวังไว้นิดนึง <laughs> ผมไม่เคยคิดว่าจะได้อั่งเปาด้วยด้วยซ้ำไป
อ๋ออั่งเปาจากบอสใช่ไหม
ครับผม
อ๋อแล้วเห็นบอสให้อยู่แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะได้จากบอส
น่าจะได้
คิดไว้ปะ
5,000
5,000จริงเหรอทำไมหวังน้อยจังเลยอ่ะ ขยันต้องเอาไปอีกสิ ใช่ไหมขยันแบบนี้ต้องเอาไปสิอาจารย์ให้ค่ารถไปอีก อันเนี้ย จ๋าตั้งใจให้พี่เลี่ยมนะพี่เลี่ยมตั้งใจทำงานมากแล้วขยันมากนะคะก็ต้องขอบคุณพี่เลี่ยมมากๆขอบคุณพี่เลี่ยมนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ผมครับ